ในคืนฝนพรำที่อากาศเย็นชื้น แสงฟ้าแลบสะท้อนกับผิวน้ำคลองสายเก่า กลิ่นดินโคลนปนเหม็นสาบโชยออกมาจากสำนักร้างแห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงมานานกว่าสิบปี เสียงกบเสียงจิ้งหรีดเงียบลงพร้อมกันราวกับถูกสั่ง ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยเสียงกรีดร้องลากยาวของชายผู้หนึ่ง ไม่นานร่างของเขาก็ถูกพบในท่ากุมอกตาเบิกกว้าง เหมือนกำลังจะพยายามกดบางสิ่งที่ดิ้นขลุกขลักอยู่ภายในซี่โครงของตัวเอง เขาชื่อว่า อาจารย์เกรียง ลูกศิษย์เรียกเขาว่าผู้เสกวิญญาณ ชายสูงวัยผอมโซ ผิวคล้ำหม่น ดวงตาลึกดำราวกับคนไม่ได้นอนหลายคืน เขาไม่ใช่เพียงหมอผีธรรมดา แต่เป็นนักไสยศาสตร์ที่สกัดพลังวิญญาณมาปั้นเป็นของขลัง ไม่มีใครรู้ว่าเขาเริ่มเรียนสิ่งนี้จากใคร แต่เขาเล่าลือกันว่า เขาได้เศษกระดูกทารกมาจากการจ้างสัปเหร่อขุดศพเด็ก ที่ฝังอยู่ในป่าช้าเก่า นิ้วมือผู้หญิงตายทั้งกลม ซึ่งได้มาจากโรงพยาบาลชนบทที่มีเจ้าหน้าที่แอบขายให้ ส่วนกะโหลกที่ผ่าครึ่งนั้น หลายคนเชื่อว่าเป็นศพของนักโทษประหารที่เขาติดสินบนผู้คุม เพื่อขโมยออกมา ทุกชิ้นส่วนเก็บในกล่องไม้ลงยันต์ และต้องนำออกมาเฉพาะคืนเดือนดับเท่านั้น ลูกศิษย์เล่าตรงกันว่า ทุกครั้งที่ทำพิธี อาจารย์จะถือศีลอย่างเคร่งครัด ไม่พูด ไม่กิน ไม่สวดมนต์ ตลอดสามวันสามคืนก่อนวันพิธี เพื่อให้ร่างกายเป็นเพียงภาชนะ คืนสุดท้ายเขาจะเริ่มทำพิธีตามลำดับ เขาจะจุดธูปเก้าดอก กลิ่นหวานเน่าโชยไปทั่ว เป็นการเชิญวิญญาณที่ตายแบบผิดธรรมชาติเข้ามา และวางผ้ายันต์ชุบน้ำเลือดสด ส่วนใหญ่ใช้เลือดสัตว์ แต่หากหาผู้สังเวยได้ เขาจะใช้เลือดคน จัดวางกระดูก เรียงกระดูกทารกไว้ตรงกลาง นิ้วมือผู้ตายวางรอบขอบยันต์ และกะโหลกผ่าครึ่งทับด้านบน ผสมผงขลัง โดยใช้เถ้ากระดูกบดผสมดินเจ็ดป่าช้า น้ำมันตายโหง และเส้นผมผู้ตาย เรียกวิญญาณ อาจารย์จะนั่งท่องมนต์เบาๆ ไม่ออกเสียง ร่างสั่น มือสั่น เหมือนถูกควบคุม และปิดตลับทองแดง เมื่อควันธูปหมุนวนเป็นรูปเด็ก เขาจะรีบตักผงและเศษกระดูกใส่ในตลับทองแดง แล้วปิดด้วยยันต์เลือด ในคืนสุดท้าย เสียงหัวเราะแหลมเหมือนเด็กผู้ชายดังขึ้นจากมุมมืด ควันธูปก่อตัวเป็นรูปเด็กยืนยิ้ม กลิ่นเหม็นเปรี้ยวแรงจนลูกศิษย์ทนไม่ได้ต้องคลานหนีออกไป เหลือเพียงอาจารย์เกรียงที่นั่งกุมอกหัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ก่อนร่างของเขาจะชักกระตุกและก็ล้มลงไป ซี่โครงหักออกมาทีละซี่ เขาร้องโอดโอยปานจะขาดใจ แล้วร่างเขาก็ฟุบลงกับพื้นข้างๆกับตลับทองแดงที่ยังอุ่นอยู่ หลังจากนั้นชายผู้หนึ่งหยิบตลับไป แล้วก็หายตัวไปจากหมู่บ้าน แล้วเขาก็หายไปจากหมู่บ้าน และไม่มีใครเห็นชายคนนั้นอีกเลย บางคนว่าตลับนั้นคือกรงขังวิญญาณเด็ก บางคนว่ามันคือของจริงชิ้นสุดท้ายที่อาจารย์สร้างเสร็จก่อนตาย ทุกวันนี้สำนักยังคงตั้งอยู่แต่ยังเงียบมาก ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน เพราะในบางคืน เสียงหัวเราะของเด็กยังแว่วก้องออกมาจากในความมืด พร้อมกับเงาเล็กๆที่วิ่งผ่านบนหน้าต่างบ้านพังๆ ราวกับยังมีใครบางคนอาศัยอยู่ที่นั่น ใครก็ตามที่กล้าส่องไฟเข้าไปดู ต่างพูดเหมือนกันว่า ก่อนที่ไฟฉายจะดับวูบ พวกเขาเห็นตาคู่เล็กๆเรืองแสงจ้องกลับมาเสมอ ไม่มีสิ่งใดได้มาฟรีๆ โดยที่ไม่เสียอะไรแลกเลย